ฟังรับมวลจากพ่อสมจิตพ่อทอง
ล่ำลองพระคุณของแม่ ให้นางเอกสาวจั๊กจั่นดาวไพร และก็เพศยิ่งทุกท่านผมสมจิตบ่อทองยกไว้เหนือหัวคือเพศแม่ของผมนะครับสมมติมีเพศแม่ ลูกเต้าสุขผู้สุขคน ก็บ่ได้มีอนาคตแต่บ่มีเงินเดือนบ่ได้มีการมีงานทำบ่ได้เป็นสมจิตบ่อทองต่อสมือนี้ ลำลึกพระคุณของแม่จักหน่อยพอสังเขปนะครับ เมื่อนี้ก็ดีใจที่ว่าได้พ่อได้พบกับ เจ้านายผม ท่านนายห่างทวีชัยจาริยะเอี่ยมอุดมนะครับ ขอให้พี่น้องและสุขสุขคนสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าไข้ รักษาชีวิตไปให้ยาวก็แล้วกัน นี่ละน้อง เพิ่นว่าคุณแม่นี่มากที่เหลือคณะ หาแนวสาแนววัดเปรียบคุณบ่มีใด คุณใดใดบ่มีเท่ามันดาว ในกำเนิดแสนประเสริฐยิ่งล้ำเหลือล้นเลือนประมาณ จากกะวันแดนฟ้าธรณี บ่มีเปรียบหาแนวเทียบบ่ได้มารดาไทยคอยประคอง มารดาทนอุ้มทอง ปากของอยู่ในคาน แสละกำทนทุกดวงกายกำลังลามย้ำไปมาเดินนอนนั้น คืนวานคอยเป็นห่วง เงาในสวงเงาใจเศร้ากะบอบาน ทาง พองกลัวพองยาน ย้ำสิฟอดบุตรมา ถึงเวลากำหนดสิครบเดือนที่ กะอง มารดาเก็บในทอง ปากของกำมัชวาดใจสิขาดเจ็บนวงหนาวแห้งลาอ่อนใจ หัวชีวิตออกได้แสนเจ็บปวดละลายจนตาไหลเป็นลม ปวดระบมไปทั้งเนื้อม คนกินเกลือกับเขาเนาเลื่อนไฟ บ่ได้ ย้อน ทนกินอาบน้ำห่อนนอนได้บ่อิ่มตา จนกายมองเศร้ามันดาว แสนลำบากทนทุกยากเลี้ยงลูกน้อยอ่อยอุ้มขึ้นใส่ทันเลือดในอกแม่นั้น กายกันแป้งผสมมาเป็นนม ให้เอากินจังไงมา ป่านนี้ แนวใดดีแม่ก็หามาป้อน ถึงยามนอนแม่ก็กอม คอยถนอมลูกน้อยอ่อยเข้าบอนนอน ยามลูกหนาวแล้วป้อนแม่ก็คอยปฏิบัติอ่อนแม่เอาวิพัดบัดเทือหนาวเอาแพ้ตุ่ม มารดาคอยอ่อยอุ้มกินนมจมใส หักลูกปานดวงใจระวังภัยทุกด้านบ่มีให้ห่างตา ยามลูกอยากกินเนื้อแม่ก็เลียนไปหา ยามลูกอยากกินปลา แม่ก็หามาเลี้ยงบอกเคียงใจเจ้าจากยาง อันตรายต่างๆทั้งเรียกยุงเลียดหินบ่มีให้ไตตอมคอยถนอมเพียรเลี้ยง ขอแต่เพียง ลูกเติบใหญ่ แสนลำบากปานใดแม่กะทนต่อสู้หนาวฮ้อนบ่หวั่นไหว คุณพ่อแม่นั้นได้พันจัดอยู่ในฐานะ หนึ่งเป็นพรหมสองเป็นพระอาทิตย์จันทร์ประจำบ้านสามเป็นอาจารย์ด้วยเทวดาเป็นข้อสี่ข้อห้าเป็นเจดีย์ประจำเฮือนตะวันได เอาในข้อที่หกต่อไทยให้หมายไว้แก่ใจ เพราะฉะนั้น คนสิดีต้องได้เลี้ยงพ่อแม่เลี้ยดูกตัญญูกตเวทีจังสิดีไปได้ งานใดๆทำส่วนสนองคุณอย่าได้ขาดทางญาติพี่น้องดำลงไว้เผาตระกูลบำเพ็ญบุญกุศลสร้าง ยามเพิ่นไก่ลาย หลวง เธอเอาดวงดอกไม้บูชาไหว้อยู่สวน คุณพ่อแม่ว่านั้นขนานาเปลือลาย คันเป็นชาย ควรคิดบวชแทนพระคุณเจ้าองค์ ขอให้สองเขือเท่าเบาใจไว้ก่อน อาศัยผ้าจีวรเป็นบันไดไต่ขึ้น เมืองฟ้า สู่สวรรค์ พระคุณแม่ ลำฟ้า มหาสมุทร บริสุทธิ์จะหาได้ เสมอเหมือน รักของแม่ เป็นรักแท้ ไม่ แช่ เชือน รักลูกเหมือนดวงใจ ไม่ เสื่อม คลาย มีความหมายเหลือล้ำเกินหาคำสิมาเอ่ยลูกบอกเคยเด้อลบล้างสิโยไว้ แม่นใส่หัวพระคุณเจ้า พ่อแม่เฮียมไว้เด้อน้อง เอ้ยไว้น้ำโอ้ย ละนาม นี่คือความทุกข์ความยากของแม่บรรยายมาพอสังเขป บรรยายเท่าใดกับบทจบใหญ่กว่าฟ้าใหญ่บักกว่ามหาสมุทร เมื่อนี้เย็นฟังแล้ว หลังจากพี่จากน้อง เพิ่นทรงเย็นแล้วเด้อขึ้นไปทั้งฟ้าทั้งสวรรค์ ไปเป็นนางฟ้าชั้นเก้าชั้นดาวดึงส์พุนละ เกิดคิดฮอดคิดถึงวัดสีมาให้รวยสุขคนได้เย็นเด้อ อากุหลาบแดงบัด ก่อนที่สั่งซื้อเสียงให้ผมสมจิตบ่อทอง กุหลาบแดง กำลังอาม กำลังบานที่อายสอง มอบไปแม่ชมโย ดำรงความรักไว้อย่าไล่ล่างบัดหาเช่า พี่ขอฝากให้เจ้า พี่ขอฝากให้เจ้า ต่างเมื่อบัดจำไก่ เบิดอะไร ให้นั่งอวน ส่งคืน อย่ารอ สา สิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์ของขวัญจากใจฉันมอบแด่เธอ ฝากใจดวงนี้ที่มันละเมอ คิดถึงเธอไม่มีวันลืม กุหลาบสีแดงที่มอบแด่คุณเพื่อเป็นไออุ่นแม่ยามคุณงาม ฝากไปกระสีหัวใจเบาเบา เมื่อยามคุณเศร้ามันคงผ่อนคลาย ไก่วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์จำต้องใจท้ายจะเธอดอกไม้บางหรือยังคิดบางครั้งเขารังพวกกันเคยเอาวันอุตากผักนี่รังทั้งจำได้หรือว่าลืมโดนสาธุเด้อจึงพ่อวันนั้นแต่ไทย หัวใจที่มอบให้นางกุหลาบสีแดงวันรักวาเลนไทน์ดอกเกตทองที่สบายดอกเกตทองที่สบายที่เป็นกระต่ายไม้ใจก็ยอมซ้อมในจิรอดไปในจะพระเจ้าจังบนฟ้ากระต่ายยังปรารถนา กระต่ายยังปรารถนาวันนี้กระทาจะหล่อนลงพื้นเดิน ไม่สิ้นชีวิตขอคอยต่อไป แม้มันจะไม่ให้ซึ่งความหวัง กุหลาบแดงเจ้าเอ๋ยขอเจ้า จงฟังวันไหนเขาชังเจ้าจงเชิญมา ขึ้นมาบานเฮือนสั้นของเก่าให้เป็นหน้าเจ้าขึ้นเจ้าอย่ารอไอ้คิดพ่อคนส่งได้นางไอ้คิดพ่อคนส่งได้นางข้าจะมังไม่ใช่ส่งขึ้นเด้อน้อง ส่งขึ้นเด้อนางน้อง
นี่คือว่าลีลาฟอนของอาจารย์สมจิตบัวทอง เอกลักษณ์ประจำโชว์ของอาจารย์สมจิตบัวทอง ลีลาการฟ้อนที่สวย สวยสวย ยิ่งสอนได้ไผเนาะมันก็ตาบอด ขอบคุณคุณพ่อสมจิตด้วยนะคะ
อันนี้คือสิ่งการแสดงนะครับผม
ค่ะ
ขอบคุณหลายๆกับขอให้ดวงวิญญาณ ของน้องเย็นขึ้นสู่สวงสวรรค์เด้อ ศิลปินทุกท่านก็ขอให้ปลอดภัยจากการเดินทางทุกสิ่งทุกอย่าง พ้นจากกันบ่จากเป็นกระจากตายธรรมดาครับผมขอบคุณครับ
สวยค่ะ เอาน้องท็อปธนาชัย จากสาวน้อยลำเพิ่นทู มาเข้านังยี่เกียรติได้เหรอโอ้หมุนมาแล้ว อยู่น้ำกันสักวัน
ดีดีอยู่น้ำไหนอยู่ว่ามันจะเกิดอยู่อยู่วงบ่ไปดิ
โอ้ยบ่ไป
ไปมาเบิดแล้วซ้ำเก่าล่ะ
จะ จะไป
อืม
ด้านกระไรเราพี่บ้าจะไปถึงมันอีกต่อ
สภาพ สภาพเจ้าเศร้าเนาะ
เออ
อืมบ่แปลกดอกทุ่มหมู่อ้ายหมู่แม่ไปยังเพิ่นคือเศร้าคนไปมาคักแล้ว
ไปคักไปแน่เหรอล่ำคักล่ำแน่แหงล่ำใส่หนาวปีนี้แหงหนาวคัก
หนาวบ่
หนาว
เออข่อยนอนแสดงว่าข่อยบ่ฮู้จักแต่บางซั่น
เนาะ เนี่ยฮะพอพวกยังข้าพุ่น
เคยอยู่น้ำกันนี่ล่ะไอ้แง่เนี่ย
เออโอ้มันเดียวอันนี้น้องท็อปธนชัย
เคยเห็นกันอยู่ไสเฮา
อืม
เคยเห็นกันอยู่ไส
บ่เคยเห็นตั้งแต่ดิ
ที่
มึงเป็นผู้ใด
สภาพผมเป็นบ่ลึงหนาแล้วเนาะ
เมื่อบ่ลึงหน้าบ่ลึงตาเห็นหน้ามาไหม
ครับกราบเรียนท่านประธานนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับพี่น้องแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านโอ้ยใหญ่ ข่อยบ่เคยรับงานจังสีจักที
เออ แต่ไม่ไม่กินไอ้แพ้ตัวกูบ่หรอกกูยืนอยู่นี่ผู้เดียวเป็นชั่วโมงกูยังมาอยู่นี่
ครับ ที่ว่าลูกเต่าเนาะเป็นตัวแทนของลูกของเต่าท็อปธนาชัยครับจากทีมงานหมอลำเพื่อนสาวน้อยลำเพื่อนโชว์นะครับของวัดโจยมนินและกะเฮียหน่อย
ค่ะ ค่ะ
ครับเมื่อนี้ก็มีโอกาสมาส่งอีแม่อ่าเป็นลูกเป็นเต้าเล่าสิบกว่าปีแล้ว
ค่ะ
เราเคยส่วนมาอยู่น้ำอยู่ <laughs> แต่ว่าโอ้ยบุญหลายอีแม่เลยบ่บ่บุญบ่หอดแม่เออแม่ไปก่อน
ดีแล้ว ดีแล้วว่ามาอยู่
เออ เราว่ามึงมักล่ำทำนองเสียงอิสานปานนี้มึงกับมาสับอย่างมาสั่นเราว่าอ่ะมื้อนี้ก็เลยถือโอกาสนะครับส่งอีแม่เฮาเป็นเทื่อสุดท้ายเนาะนะครับก่อนล่ำนี้มาจากลูกชายเราผู้เป่าแค่นี่นะเพิ่นเขียนให้บางหันนี่
ลูกลูกไข่ที่นี่
ยายหา
ป้าถูก
ครับ
ลูกทีละ แต่ละตัวเนี่ยไม่ได้เป็นบ้าวน้ำมูเถ่าหลุดเนาะ
ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอกราบประทานอภัยเด้อถือว่าส่งอีแม่ไม่เย็นครับอีแม่เอ้ยขึ้นสู่สวงสวรรค์ฟังลูกฟังเต่าล่ำแล้วกะไปเป็นนางฟ้าไปล่ำอยู่เทิงสวรรค์พุนละเด้อ
ไปตั้งวงถากูแล้วยุพุ่น
เจ้าสิไปตี
ว่าเลยเป็นไงปะนะ
อ่ะ หนึ่งผลงานก่อนล่ำครับทำนองทำนองที่เพิ่นคุ้นชินนั่นแหละครับผิดพลาดก็ขอกราบประทานอภัยครูบาอาจารย์นำเด้อไอ้แพ้นี่ก็ไอดอลผมอีกคนหนึ่งครับ
ค่ะ
อ่ะมาหา ขออนุญาตเบิ่งซีนครับ
ต้องเป่าแค่ไล่เสียงอิสานเนาะ
นี่
แกแผ่นเลยเฮา
เอิงลมหนาวมันเย็นจอย โอ้ยลมพัดเย็นวอยวอย หัวใจคอยเป็นเบิง วาง ไม่เย็นเอ้ย เจ้าคือไปบ่สั่ง เห็นกันอยู่แท้แท้มาตายซ้ำกะสร้างเป็นดีนุ่ง โอ้ยเออแม่เจ้าหยอกเล่น แสดงเรื่องคือหมอลำพญากำทำเวนเอาแม่เย็น นัวไป แฟนหมอลำหัวใจแป้วสาวจันสี มณีจา ฝากแต่ผลงานไว้ให้แฟนไอ้ แม่จมหาดีนุ่ง โอ้ยป่านดำนั้นนา คนลือซาสาวจันสี มาเล่นดีแท้นอนังเสียงอิสานในตอนนั้น พรสวรรค์เพื่อนสรรสร้างแม่นกคนผู้ทาง พอรอดบันผู้เสริมทรง จักรจันทร์ดาวไพ ซื้อเสียงดังโป่งโป่งคนโย โยงแม่นทั่วแดนแม่เอ้ย สาวจันสี ดังไปเบิดทั่วแควน ใครกะว่าอยากฟังเสียง ฟังสำเนียงการลำกะจมน้ำสู่เลงเศร้า คืนมาสาเด้อเจ้า แฟนหมอลำเพิ่น อยากเห็นเจ้าอีก ครั้ง หันไปใส่ กับแฟนเป่าแม่เดินหากับมิจอยหัวใจมุยหลุด ใจเด่น ไม่เห็นเอ้ย แม่นเจ้าไปอยู่ส่ง คงเกตออกทางดาวนี้แม่นอนหลับฝันมวนยินจนลืมมือ ขั้นแม่นเขาให้ซื้อแพงป่านใด ว่ายาน อยู่ โอ้ยขอแต่เพียงเจ้านั้นให้ไม่ปืนแน่นตื่นมา นี่ละน้องผู้เพิ่นไปขายข้า แต่ยังมีเวลา สิคืนโกงแม่นคืน กาว พอจะได้ยินข่าวว่าแม่ตายจากแล้วหัวใจ บางดอกบุญ สาวจันสีนี่เมื่อฟ้าไปบ่มีมันมา บ่มีเบา บ่มีสั่ง โอ้ยเหลือตั้งแต่ความหลัง อะไรน้ำอีแม่เจ้าบ่มีมือสิสวงเบยนู แม่เย็นเอ้ย แม่เย็นเอ้ยนอเจ้าแม่นไปอยู่ดอกทางใดนอนหลับไปบ่ติงคิง ว่าแม่นฝัน พระจริงแต่ ได้ยินเสียงจอแจ้เว้า ว่าอีแม่เย็นลาว เดี๋ยวหาเจ้าพัดแป้นเป่า ถามเจ้าของลายเล่าได้ยินข่าวประกาศแจ้งว่าตายแต่ อีแม่เย็นเดนู ว่าแม่นเขาเอาเล่น นี่หากแม่นดอกความจริงบ่แม่นเรื่องหรือฝัน บาดบามาประจริงแต่ เทิงลูกแพ้ปล่อยฝ่ายอ้ายไม่ไทย ก็ถามข่าว โอ้ยแม่นกแสนปวดเหล่าหาคุ้มเศร้ากะบอกอิง พอชาลียายจืนสะอื่นคักแม่นยายแหลมแนมไปใส่ผ้ากันโอ้ ยากสิทำใจได้ เทวดาสั่งมาแกง เฝ้าเอาแม่ดอกขึ้นกาบมือพอหลอดมา อีแม่ยืนเมื่อป่า สาธุเด้อ